เรียน ท่านณรงค์แดงโสภา นายกเทศมนตรีตำบลหัวนา ท่านสจ.นฤชิตผาโผล คณะผู้บริหาร กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหัวนาทุกท่าน อาจารย์ว่าว และแขกผู้มีเกียรติ จากการรายงานจะเห็นได้ว่า วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ เพื่อส่งเสริมให้ชุมชน ชาวบ้าน เยาวชน และผู้มีความชื่นชอบในประเพณี วัฒนธรรม การเล่นว่าว ได้เล่นว่าวร่วมกัน อย่างมีความสุข สนุกสนาน และการนำว่าวขึ้นลงอย่างมีศิลปะ การจัดงานในวันนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่ดี มีคุณค่าทางสังคม ชุมชน สร้างความสมัครสมาน สามัคคี มีน้ำใจ และสนุกสนาน รักษาวัฒนธรรม อันดีงามของชุมชนไว้สืบไป
คณะผู้บริหาร เทศบาลตำบลหัวนา ท่านกำนันตำบลหัวนา ท่านผู้ใหญ่บ้านตำบลหัวนา ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหัวนาทุกท่าน อาจารย์ว่าว และแขกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมิตติ้งว่าว สายโขงครั้งที่ 2 มิตรภาพแห่งสายลม กินข้าวจี่ จี่หนัง ฟังธนู สู้ลมหนาว ประจำปี 2567 ณ บ้านน้อยนาเหล่าในวันนี้ จากการกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์โครงการในวันนี้ เป็นโครงการเพื่อส่งเสริมชุมชน ชาวบ้าน เยาวชน และผู้มีความชื่นชมในประเพณีวัฒนธรรม การเล่นว่าว ได้เล่นว่าวร่วมกันอย่างมีความสุขสนุกสนาน และการนำว่าวขึ้นลงอย่างมีศิลปะ การจัดงานในวันนี้นับเป็นสิ่งที่ดี มีคุณค่าทางสังคม ชุมชน สร้างความสมัครสมานสามัคคี มีน้ำใจ สนุกสนาน รักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชนไว้สืบไป ทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพ และเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของผู้มีความเชี่ยวชาญ ศาสตร์แห่งการเรียนรู้โบราณ ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนในทุกด้าน สุดท้ายกับผมขออวยพรในการจัดงานครั้งนี้บรรลุ ผลสำเร็จตามเป้าหมาย วัตถุประสงค์ของการจัดงานทุกประการและขอให้ผู้ร่วมงาน ได้เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ใน ครั้งนี้ในด้านศิลปะ เป็นกลุ่มก้อนและมีความ สัมพันธ์อันดี มิตรภาพต่อไป อันสมควรแล้วกับผมขอเปิดประเพณีการ
เริ่มชุดละ
เล่นว่าวตามโครงการ งานมิตติ้งว่าวสายโขง มิตรภาพแห่งสายลมกินข้าวจี จีหนังฟังธนู สู้ลมหนาวณบัดนี้ครับ
เสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับให้กับท่านประธานในพิธีครับโดยท่านณรงค์แดงโสภานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหัวนาครับพร้อมด้วยท่านกำนันณรงค์ชัยประสมพร คณะท่านผู้บริหารสภาเทศบาลนะครับท่านสมาชิกท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำทุกๆท่านครับแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนพี่น้องอาจารย์ว่าวทุกๆแห่งนะครับจังหวัดอุดรจังหวัดสกลนะครับมุกดาหารแล้วก็รวมไปถึง ทางด้านนาเยียหัวเรือนะครับอุบลราชธานีเจ้าภาพนะครับแล้วก็โดยเฉพาะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่อีกปีหนึ่งนะครับที่เราได้ให้ความสำคัญนะครับกันว่าอลังการ
เอาครับผม 5 เมตรเรากำลังจะทำการ
ตอนนี้บนท้องฟ้าครับประดับประดามาด้วยแสงสีไฟ
เซียนเพิ่นเอาข้าวหลามมา
นะครับ ตอนนี้เสียโอเล่กำลังจะเอาขึ้น นะครับ5 เมตร
อึกกระทึกครับผม
ใช้คนดึงอยู่7 คน
คนแน่นมากเลย
เอาขึ้นครับอีกสักครู่รอนิดนึง
เดี๋ยวไฟบนท้องฟ้ากำลังเต็มถีบนะครับผมสวยงามนะครับ
ขึ้น
ไปครับ
ลำนี้ที่กำลังเอาไปใช้คนอยู่ประมาณ7 คน
โจมปีกให้เธอนะ
นะครับจะใช้คนดึงอยู่7 คนเช่นกัน ตัวลำว่าวนั้นความกว้างจะอยู่ที่5
จับปีก
เมตร
ไปครับ
สูง5 เมตร 20 สนูไม่ถึง 2 เมตร
วันงานของจริงครับผม
แต่จะเป็นหัวที่ประคองและก็ใช้ไหวทำสนูเบ้า เอาลงไปแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง
เอาครับผมถึงจุดสตาร์ทที่ใต้สุดครับ เบาลุงมาปวดหางไงครับผม
โอ้ยปวดหางให้ของแท้ครับนี่
<laughs>
ว้าวนี่ เปรียบเทียบกับเป็นบั้งไฟคือเลยครับนี่
นี่ครับ ร่วมด้วยช่วยกันนี่แหละครับผมมิตรภาพแห่งสายลมของจริง
ตอนแรกผมว่าจะขอดึงผู้เดียวเพิ่นบ่ให้ดึงว่าซั่น
<laughs>
บ่ได้
นี่ครับ นี่ครับทีมงานเขากำลัง ปล่อยหางนะครับผม นี่ ครับ ช่างแห่งพิบูลมังสาหารนะครับผม
สวัสดีครับผม สายเดียวครับพี่บูลมาคนเดียว
เอารอรุ่นครับผมอีกสักครู่ เอาครับพร้อมแล้วครับ พร้อม ทีรี่เลย โอ้โหปีก ขึ้นแล้วครับ5 เมตร 30ฝีมือพระอาจารย์ชาติแห่งวัดป่าใหญ่อาจารย์ประภาวินแห่งหนองหมื่นฐานและทีมงานน้อยนาเหล่า
จากไหนนี่ว่าโดเรมอน
ให้การสนับสนุนจากพระอาจารย์มหานะครับผม
ขามใหญ่อุบล นี่ว่าโดเรมอนครับน่ารัก คนถือมาก็มาจาก
เดฟเป็นเดฟ
เนี่ย เรมิมาไม่เป็นไรครับมาปล่อยว่าวที่บ้านน้อยนาเรา
สวยงาม เรียบร้อยครับผมลอยลำสู่อากาศอย่างเรียบร้อยนิ่งดี
ปีหน้าถ้าใครที่
ครับคนเรียนโอ้
มีแฟนหรือว่ามี ขึ้นครับจุฬา3 เมตร
ของแท้ครับผมบรรยากาศ จุฬา3 เมตรจากทีมงานเด็กวัดบ้านนอกนะครับจากร้อยเอ็ดอาจสามารถ เฮียงเกือบ เต็มท้องฟ้าครับพี่น้อง เกือบ200 ลำครับ น้อยนาเหล่าตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีมิตติ้งครั้งที่2นะครับมิตรภาพแห่งสายลมนะครับผม อิ่มเอมมีความสุขมิตรภาพเกินร้อยครับผม ปีนี้เป็นครั้งที่2ครับถือว่าพระอาจารย์ในพักดันขึ้นมาก็ถือว่า ยิ่งใหญ่ครับผม ปีหน้าอาจจะ up level จักน้อยนะครับนี่ ครับผม ว่าวไฟทั้งนั้นเลยนะครับ งานคือคืนครับทั้งวันเลยนะครับผม ท้องฟ้าแห่งความสุขท้องฟ้าแห่งมิตรภาพครับผม สวยงามที่สุด นะครับ งานมิตติ้งน้อยและเหล่าตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐครับผมปี 2567 ครั้งที่2สายโค้งนะครับผม เต็มท้องฟ้าพี่น้อง บ่มีคำใดบรรยายนะครับรอเล่นกินปลื้มปิติแทนครูบาอาจารย์นะครับผม ที่จัดงานนี้ขึ้นมาถือว่า ตรงตามวัตถุประสงค์นะครับ เยาวชนคนรุ่นหลังวัยรุ่นหลายแห่งครับมื้อนี้มาเบิ่งวาวนะครับ ดีใจครับผม ปีหน้ามีอีกแน่นอนนะครับผม นี่ครับวาวไฟกำลังขึ้น นี่ครับเด็กน้อยๆครับผมเล่นว่าว ของเนี่ยขานำเป็นเรื่องของธรรมชาติครับผมเพราะว่าว่าวหลายนะครับ กับบ่ต้องห่วงครับงานนี่ก็ รอรับกองอำนวยการเลยนะครับผมบ่ต้องตามนะครับ เอาครับผมตอนนี้ก็ว่าวก็เริ่มก่อกันแน่แล้วครับผม แต่ว่าบ่ต้องห่วงครับฝ่าย service นะครับผม มื้อนี้ก็กราบขอบคุณนะครับผม เยาวชนคนรุ่นหน่อยนะครับเต็มให้หน้าครับตอนนี้บ่อยากพูดถึงเลยครับบรรยากาศการเก็บว่าวนะครับผมว่าจะตกลงปุ๊บเข้ากองอำนวยการปั๊บนะครับผม ขาดไปปุ๊บเก็บปั๊บเข้ากองอำนวยการปั๊บประกาศปุ๊บรับปั๊บนะครับผม ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการวางแผนงานตัวนี้นะครับผม ว่าวขาดว่าวอันนี้ก็คือเก็บเขาให้แล่นไกลแล่นไกลถอยไปอีกถอยไปอีก นี่ครับว่าวตอนนี้ก็เต็มท้องฟ้านะครับผม เอาครับผมแจ้งเรียบร้อย ว่าวใหญ่5 เมตรครับลอยลมทั้งคืน นี่ครับผมเป็นบรรยากาศตอนเช้าครับผม ซุ้มกาแฟก็บริการเต็มที่นะครับ ว่าวเมื่อคืนนะครับผมก็ตามเก็บให้ได้ทุกลำนะครับผม ส่วนลำที่บ่เห็นก็น่าจะบ่ทันมีรายงานนะครับตอนนี้ น่าจะบ่มีนะครับผม ถ้ามีตามบ่ทันเวลาของครูบาอาจารย์ครับก็เดี๋ยวจะลงกลุ่มแล้วก็โพสต์ตามหาเจ้าของนะครับแล้วก็ส่งคืนครับผมบ่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศตอนเช้าครับผม ว่าวก็กำลังทยอยขึ้นอีกครับ เตรียมท้องฟ้าครับผม เอาครับผมตอนนี้กำลังเร่งงานนะครับเดี๋ยวจะให้ครูบาอาจารย์จับฉลากนะครับผม ก็มีหลายอย่างขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับทุกท่านที่เอามาร่วมนะครับผม เป็นของรางวัล ในการ มิทติ้งมื้อนี้นะครับผมทีมงานกำลังเรียงสิ่งของนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอจับฉลากครับผม เอาครับตอนนี้ลงทะเบียนนะครับผมเพื่อจับฉลากนะครับของรางวัลก็มีว่าว3 ตัวนะครับก้านลาน2ก้านลาน3 ตัวเลยนะครับ2 เมตร2 เมตร 40 3 เมตร จุฬา1 ตัวนะครับผม2 ห้องเป็นเชือกครับ เป็นไฟ ครับ มีไฟ มีนี่ยังอยู่ในกล่องอ่ะ
มวยดำมาข้างอยู่แล้วเนี่ย
หายโอกาสหน้าปีหน้า ก็จะเฮ็ดคือเก่าก็จะขอความ
ถือว่าเสร็จสำเร็จนะครับ แฮปปี้ทุกคนทุกท่านนะครับผมกราบขอบคุณครูบาอาจารย์
ทุกคนมาช่วย
ว่าวทุกท่านนะครับผมที่เขามาร่วมแล้วก็ในกิจกรรมนี้นะครับ ที่ ถือว่ากะ เต็มที่นะครับ ขาดตกบกพร่องประการใดทีมงาน <coughs> เจ้าภาพผู้จัดก็ขออภัยนะครับผม
ทีมงาน
พี่นาพอกันไหมนะครับ เดี๋ยวจะปิดงานนะครับ
งานเราทุกคนปากต่อปาก ประเทศงานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและสุดท้ายก็ขอ เจริญพรขอบคุณทั้งแม่ครัวทั้งโรงทาน ที่มาให้การ
หอยท้ายลูกวัน